ผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะเป็นเรื่องของฝุ่นละอองเป็นปัญหาบั่นทอนสุขภาพนะคะล่าสุดก็เกิดความเดือดร้อนขึ้นกับชาวบ้านในซอยพัฒนาตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะเขาต้องรวมตัวกันประท้วงแล้วก็ปิดถนนนะคะห้ามรถบรรทุกที่ขนทั้งหินปูนทรายเข้าพื้นที่หลังจากที่รถบรรทุกเหล่านี้ทำให้พื้นที่เต็มไปด้วยฝุ่นแล้วช่วงเวลาที่ฝนตกเนี่ยโอ้โหเฉอะแฉะไปหมดรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้สะดวกนะคะให้คุณผู้ชมไปชมภาพเหตุการณ์พร้อมกันค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของสภาพถนนช่วงหลังฝนตกคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ รถบรรทุกนี่จอดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแล้วรถเล็กเนี่ยไม่สามารถที่จะสวนกันได้ชาวบ้านบอกว่าอยู่กันมาแบบนี้10 ปีแล้วไม่เคยต้องมาลำบากเรื่องของการใช้รถใช้ถนนภายในซอยค่ะแล้วพอครั้งนี้เขาบอกว่าเหลืออดจริงๆก็เลยนัดรวมตัวการประท้วงด้วยการปิดถนนห้ามรถบรรทุกหินปูนทรายของโครงการหมู่บ้านหรูที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างวิ่งผ่านเด็ดขาดเพราะว่าไม่พอใจที่ทำให้ถนนในซอยเนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่นละอองแล้วก็ไม่เคยมีการเข้ามาแก้ไขปัญหาแม้แต่น้ำก็ไม่เคยมาฉีดล้างให้นะคะพอฝนตกก็กลายเป็นเฉอะแฉะแบบนี้จากดินทรายที่ตกหล่นแล้วก็ยังจอดรถบรรทุกตามขอบถนนตามซอยจนรถเล็กวิ่งผ่านเข้าออกด้วยความทุลักทุเลซึ่งเขาก็บอกว่าโอ้เจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกวันมันปวดใจเหมือนกันนะแล้วทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยมันไม่สะดวกแล้วก็ยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งไปฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
ไม่สะดวกหลายอย่างฝุ่นฟันเยอะครับ ฝุ่นเยอะ
ถนนลื่น
ถนนลื่น
ถนนก็ลื่นครับ การระบายน้ำก็ไม่ดี
ไม่มีทางระบายน้ำด้วยครับ แล้วถนนก็
และ
ลื่นอย่าล้อพ่ออย่างเดียว
พัง ลื่น ผลงานก็มีอยู่โจมเปิดหน้าให้ดูหน่อย
ผลงานเนี่ยล้มเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยล้ม
ลื่น
เปิดหน้าให้ดูหน่อยเปิด
เปิดเลย
เนี่ย
ผลงานของถนนนะครับ
ฝุ่นเยอะ
รถ
ครับฝุ่น
ตรงนี้นี่คุณน้านี่ล้มเหรอครับ
ล้มครับลื่นเนี่ยถนนมันลื่นเลยปื๊ดเลยเนี่ย
พอไม่สามารถขับรถเข้าไปส่งของในโครงการได้คนขับรถบรรทุกก็เลยโทรหาผู้รับเหมาแล้วก็แจ้งเรื่องให้ทราบว่าเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะคะฝั่งของผู้รับเหมาเนี่ยก็มาที่เกิดเหตุไปพูดคุยเจรจากับชาวบ้านบอกว่าขอให้รถบรรทุกไปส่งของก่อนเพราะว่ามีรถปูนด้วยจำเป็นที่จะต้องเทถ้าเกิดทิ้งไว้นานเนี่ยรับรองว่าปูนเนี่ยอาจจะแห้งเสียหายได้แต่กลุ่มชาวบ้านเขาเจอแบบนี้ทุกวันเจอบ่อยๆแล้วก็มีปัญหาต่อเนื่องไม่สะดวกกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ยืนยันชัดเจนเลยบอกว่าไม่ยอมให้ผ่านแม้แต่คันเดียว
ครับ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมจากการสอบถามทางผู้รับเหมาที่โครงการเขาก็กล่าวอ้างว่า ถนนทางเข้าโครงการเนี่ยกว้างถึง 8 เมตร แต่พอไปดูที่จริงค่ะ เมื่อวานนี้เขาก็มีการวัดคุณผู้ชม เขาอ้างว่า 8 เมตร พอไปวัดจริงๆ ไม่ถึง 4 เมตรนะคะ แล้วก็มีการตั้งคำถามบอกว่า โอ้โห ถ้าแบบเนี้ยคุณโฆษณาไปแล้วก็บอกว่าที่เนี่ยทางเข้ากว้าง 8 เมตร แล้วคนที่มาซื้อเนี่ย ถ้าเขาหลงเชื่อ
ครับ
แล้วเขาเชื่อแล้วเขาซื้อไปแล้ว มันจะหมายถึงการเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า นี่ก็เป็นคำถามนะคะ นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีการเทปูนล้ำลำรางสาธารณะด้วย ซึ่งในประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ก็มีทางทนายความ ก็เคยเป็นตัวแทนของชาวบ้าน ไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรมปากเกร็ดมาแล้ว แต่สุดท้ายยังไงคะ เรื่องเงียบ
อืม
อืม
ในเมื่อเราทำหนังสือแล้วไม่ได้รับการตอบรับคุณคิดดูซิว่า แล้วประชาชนเขาจะคิดยังไงวันนี้เขาก็เลยนี่ไงชาวบ้านซอยร่วมพัฒนาท่าอิฐขอคืนพื้นที่ถนนสาธารณะ
ครับ
เขาขอคืนพื้นที่เขาไม่ได้ไปยุ่งอะไรในหมู่บ้านคุณเลย
ครับเข้าใจครับ
นะเอาไหนคุณเอาใบอนุญาตที่ผู้ว่าอนุญาตให้คุณทำโครงการเอามาดูหน่อยดิ
เดี๋ยวรอทางออฟฟิศส่งมา
อีกนานไหมส่งไลน์ก็ได้นี่เพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเจริญ
ผมยอมรับความผิดแล้วก็จะแก้ไขให้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่ให้มีการที่มาจอดข้างทางอีกแล้วแล้วก็จะไม่มี เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรผมจะมาคลีนทุกวันนะครับให้เอารถน้ำเข้าล้างความสะอาดไม่ให้รถของทางคนสัญจรหรือชาวบ้านที่สัญจรมีปัญหา
เนี่ยค่ะ ก็เป็นฝั่งของผู้รับเหมาออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบทั้งหมด จะเก็บกวาดให้เรียบร้อย จะไม่ให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนแบบนี้อีก แต่ว่าทีนี้ก็มีความคืบหน้าแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจากฝั่งทนายความ
ค่ะ
พูดถึงโครงการดังกล่าวนะคะ บอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรียังไม่ได้อนุมัติให้มีการจัดสรรที่ดินแปลงนี้
อืม
แต่กลับมีใบอนุญาตให้เชื่อมทางแล้วก็ก่อสร้างโครงการจากหน่วยงานท้องถิ่น เรื่องนี้ก็เลยขอฝากถึงอบต.ท่าอิฐนะคะให้ลงมาดูความเดือดร้อน แล้วก็เร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับชาวบ้านด้วยเพราะคุณผู้ชมนี่ดูจากสภาพนะคะ
อืม
รถขนปูนเนี่ยครึ่งทางเลยนะ
ค่ะ อืม
ใช่แล้วมันเลยความกว้าง4 เมตรอะ
ค่ะ
แล้วรถสวนกัน2 คันแล้วรถใหญ่ๆเข้าไปโอ้โหแต่ว่าทางมันแบบนี้นะคนก็
ค่ะ
ลำบาก
ลำบากเดือดร้อนกัน
ค่ะ